สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุขคนสวัสดีลุงป้าลูกหลานผม ทวีคนเดิมครับพี่น้องติดตามตัวดีแนวทางน้ำปู่สวนฝันแม่นอยู่ที่บ้านหนองตาเถนตัวน้อยยาเนาะ บ้านเถนบ่
บ้านโนนราศี
บ้านโน้นลาดสีพี่น้องนะครับได้ยินว่าปูฝันแล้วก็ไปซื้อนมซื้ออย่างมาฝากปู
บ้านนั่น
มาเล่นน้ำปูแน่ล่ะพี่น้อง
บ้านตาเถนเนี่ย
บ้านตาเถนเนาะเนาะยาเนาะ บ้านตาเถนเนาะบ้านตาเถนอันนี้ไงคือบ้านตาเถนพี่น้องนะครับอันนี้คือญานะครับเอา ไปหาปูกันบัดนี้หวัดดีญาแล้วล่ะนะครับหวัดดีญาแต่ตอนเขามาแล้วล่ะพี่น้องแล้วที่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็ที่ว่าคือบ่หวัดดีญาแน่ไปหาผู้เฒ่าผู้โตก็บ่รู้จักหวัดดีครับหวัดดีแต่ตอนแรกแล้วพี่น้องเด้อ นะครับเอามืดเนี่ยปูหวัดดีครับ หวัดดีครับปูเขาอยู่มืดแท้ จะมืดอยู่คำเสียเนาะเห็นหงฝนกะทิตกห้ำ ฝนตกห้ำครับผมปู
เมื่อสุขใจคำ
ไปแล้วปูพุ่นแล้วไปบ้านดอนตูมพุ่นล่ะ ไปบ้านดอนตูมติดสารคามพุ่นแล้วปู ไปบ้านดอนตูมบ้านผู้สาวเก่าพุ่นแล้วบ้านอดีตรัก ที่เธอทิ้งฉันพุ่นแล้ว เออ <laughs> ไอ้ไอ้บ้านอดีตผู้สาวเก่าพุ่นแล้วปูเขาได้ผัวแล้ว คือทอดเขาก็เลยไปถามเลขถามเบอร์ไปแวะเหลียวเบื้องบ้านเขาก็มีแห้ง เขาไปสากเบื้องบ้านเขาเห็นบ้านเขาดีใจโอ้ยเนาะคนเฮามันหักกันมันถิ่มกันอยู่เบื้องใดใจมันยังหักอยู่ก็คือเก่าล่ะ
อ่า ไม่ผู้เดียวในเพื่อน
ครับปู
ผู้ คนที่ผู้ที่เป็นนั่น
ครับ
นั่นสมบูรณ์กัน
ครับ
นั่นสม กำลังสมบูรณ์กำลังมีผล
ครับ
กำลัง รวย
ครับ
เจ้า เจ้ามาหาผู้ กำลัง
อ๋อ
มันว่าเจ้า ได้เวลา ตัวตัวบอกเองแม่
ครับ โอ้มาหาปูกำนันทั้งทั้งสารคาม
อยู่กุสุม
โกสุมโอ
กำลัง้สมพล
โอ้กำนันสมควร
สมพล
สมสมพล
สมพล
โอ้กำนันสมพล โอ้ได้ยินข่าวว่าปูบอกเลขแม่นก็เลยมาหาปูอยู่นี่
เจ้ามาหาเสียงนั่นแล้ว นั่นจะรู้แทน
ครับ
เลยมาแวะ
โอ้หาเสียงผู้แทน
ท่านเจ้ามาแทน
โอ้ ครับปูก็เลยมาแวะปู
เกี่ยวแล้วเข้าปู
ครับปู
ตัวตัวโมยแม่น
เออ
เฮ้ยหาแม่นะบัวเลย ตัวยังเจ๊งจัง มึงยังมึงยัง
ช่อง YouTube ติ
แต่ตรงนี้
เออคือว่าเพิ่นว่าคือว่าตัวบอกเลขแม่นแถวว่าติบอกกับปูน่ะเออบัดนี้ปูเลยว่าเห็นอยู่ใส่เห็นในช่อง YouTube ทวีคนเดิมว่าติ โอ้ โอ้ยสาธุ ให้เพิ่นเห็นหลายๆคนพอได้ลูกหลานเติบโตนี่เด้อช่องได้หน่อย
เจ๊ เจ๊เจ๊ไอ้ มวยกันเลยเลยนะ
ครับ
มวย บ่ได้เลยเฮ้ย
ครับ
เอาบ่ได้ฝัน
ครับปู่ อืม
ไม่ฝัน คือมาเลย กันเลยเฮ้ย
อ๋อถามปู่แต่ว่าปู่บ่ทันได้ฝันว่าเถาะตอนเพิ่นมาถาม ครับอืม
ไม่บ่บ่เขียนเนี่ย
ครับปู่
มาไว้ได้ปู ก้อนนั้นปูเลยอันนั้น ก็เลยเที่ยววงวง
ครับ
เที่ยวงวนี่
ครับ
ไหนมาหาผมเลย มี ว่าที่ที่
อืม
ที่ไงมา
เฮ้บัดนี้ เจ้าบัด เอฟ ซี โอนเงินมาให้ เงินห้าน้อย สองร้อยบาท มาให้อาจารย์เชียน กับ ทวีคนเดิมค่าน้ำมันรถมื้อนี้ล่ะ อยู่บ้านอาจารย์เชียนพุ่น เพิ่นโอนมาสองร้อยบาทบัดนี้ ให้อาจารย์เชียนร้อยหนึ่ง ค่าเลขห้าน้อยเพิ่น บัดนี้เพิ่นให้ผมร้อยหนึ่ง ผมบ่เอาดอกผมสิใส่มือให้ปู่ นี่เงิน เอฟ ซี เอามาให้ปู่พอได้ซื้อกินเอาปู่เอาถือไว้ เอา เงินอัน เอฟ ซี เพิ่นเอามาให้ผมนี่ล่ะเงินเป็นเงินห้าน้อย เงินห้าน้อยของอาอาจารย์เสถียรเพิ่นโอนมาสองร้อย บัดนี้ก็เลยให้อาจารย์เสถียรร้อยหนึ่งให้ผมร้อยหนึ่งปันกันบัดนี้ผมก็เลยมาให้ปู่ผมบ่เอาผมมาใส่ใส่มือปู่ไว้เพื่อซื้อขนมขนมเพื่อซื้อนมกิน นมบัดนี้หลานก็มีหน่อยก็ให้ตามหน่อยหลานหลานมีหลายหลานก็จะให้หลายอยู่ นะให้เราคุณท้องลูกเติบโตลูกหลานเติบโตจักหน่อยซะก่อน
มีแค่น้ำมันอยู่
บ่อยบ่บ่มีอยู่ปูมีอยู่ค่าน้ำมันอยู่ปูเอาเก็บไว้ซะ ปู
เอาเนื้อสิ
ครับ
ผู้ผู้คนในบ้าน
ครับปู
เดี๋ยวผู้คน คนนอนคนนี้ เอาเลยเที่ยวคนเดียวนะ
ครับ
มาเอาบุคคล
ครับ
เราเรียกตัว ที่
ครับ
ว่า ที่ที่ ว่าผู้คน
ครับอืม ครับ ครับ
เราเอาความเย็นมา
อืม
อยู่สวยจน ไปยิ้ม ไปยิ้มลูกคุ้มเขาจน
ครับ
มันต้องมัน
ครับ อืม
โอ้ก็พูดกินอะไร
โอ้ปู่ว่า เพิ่นบอกเพิ่นว่า โอ้ปู่ก็เลยว่าสาธุเด้อเทพบุตรเทวดามาเข้าฝันผู้ข้าในเด้อว่าที่ปู่ว่าเขาฝันน่ะ อ่าปู่เว้าบัดนี้ก็เลยมีเทวดาหรือว่ามีผู้ใดผู้หนึ่งเพิ่นมาบอกเลขเพิ่นบ่ บอกเลขเป็นตัวเลขเป็นศูนย์
วัว
ฮะ
มาชวนเรากลุ่มไปตัว มันนกขุมตัวนี้มา
โอ้โอ้มาเอานกขุมไปต่อก่อน โอ้
เพราะตัว มันอยู่ของนกขุมนะ
ครับ
มันเข้าแล้วตัวลงตัวนึงนะ
ครับอืม
ตัวที่หกกับตัวที่เจ็ดเข้าแล้ว
โอ้ที่เขามันที่เขาล่างเขาบนดูดิ
ตัวที่เจ็ด ว่าว่าตัวหกกับตัวเจ็ดเข้าแล้ว
โอ้ตัวหกกับตัวเกต
เข้าแล้ว
เขาแล้ว
ยังตัว
ยังยังอีกตัวหนึ่ง
ยังอีกตัวนึงว่าเขา
เพราะนั้นเขา
ยังเขา ไม่เขาอยู่บ้านนี้มัน
โอ้ยอีกตัวหนึ่งเพราะนั้นเขาวันนี้เขาอยู่บัดนี้เนาะ
ในตัวหา
<coughs> อืม
ในตัวหา
ครับผม โอ้
ในตัวหาหนึ่งตัวหาหนึ่งว่า
โอ้
มัน มันขึ้นนี่ เอาเอาเอาเสียงลง
ครับปู่
ถ้าจะได้เป็นผู้ที่ กันเลขที่โอกาสศูนย์ศูนย์นะ ให้ผู้เขาคนนี้
ครับปู่
ให้ผู้เขาคนว่ามี ผู้ของไว้เนี่ย
ครับ
เอาของมีค่ามาให้
ครับ
ให้ผู้ฝันว่า มีผู้ไว้ มีผู้ชวนไป
ครับ
มีผู้ชวนไป แต่งเมียหน่อย
ครับปู่
คนในบ้านเรานี่นี่นี่มัวบอกถึง
ครับปู่ อืม สาธุเด้อท่านพี่น้อง เอฟ ซี ปู่ไปเสี่ยงเบิงนะครับเอาศูนย์ห้าห้าศูนย์ไปเสี่ยงเบิงนะครับสาธุเด้อถ้าจะออกศูนย์ห้าห้าศูนย์ให้ผู้ค้าฝันว่ามีแนวใดมันบ่ปู่ บัดนี้ได้บ่บัดนี้ปู่ ได้ได้อีหยังปู่บัดนี้
เมียหน่อย
ได้เมียน้อย โอ้ยเมียน้อยท่านพี่น้องอ้าวได้เมียน้อยท่านผู้ฝันพี่น้องเนาะได้แท้เด้อพี่น้อง
ไปได้เขาหาพัน
ได้เมียน้อยจะพันเกาะ
ไปได้หาพัน
ไปแต่งห้าพัน อืมไปแต่งห้าพัน มานี่ไปยังไงต่อปูฝันวางได้อีกบัดนี้
ไปเอากันกับเมียหน่อย ไปเอากันอยู่ในห้อง
ครับไปบอกกันกับเมียน้อยในห้อง บัดนี้เพิ่นว่าตัวเลขตัวใดบัดนี้เป็นเป็นเลข
ผมบอกเลยในเรื่องว่า นี่เราข้าที่เป็นผัวเป็นเมียกันเนาะ
ครับข้าจะเป็นผัวเป็นเมียกัน อ๋อในความฝัน ครับ อันนี้ก็ได้ไปตีเป็นตัวเลขออกมา
ที่เอา เอาสุราอยู่เนี่ย
ก็ตีเป็นตัวเลขออกมาเป็นเก้าศูนย์เป็นห้าศูนย์ เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์อ๋อเก้าห้าศูนย์เด้อพี่น้อง นะครับตีออกมาแล้วนะครับความฝันของปู่สวนฝันแม่นโค้งที่สองพี่น้องเนาะโค้งที่สามยังบ่ทันได้มาติดตามตัวพี่น้องสามโค้งที่สองอยู่นะครับโค้งแรกบ่ได้ตัวเลขนะครับพี่น้องโค้งที่สองได้เก้าห้าศูนย์นะครับปู่สวนเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เมียน้อยนะครับเอานกขุมไปต่อ หกเจ็ดตัวนะครับตัวที่อ่าไอ้อย่างอีกมันที่เข่าอีกมันมาปู ตัวที่หาไม่ได้เข้าอีกเป็นบ่ปู่โอ้บัดนี้ก็ได้ได้เป็นเลขออกมาก็ได้ว่าอ่าเลขออกมาก็ได้ศูนย์ห้าเลยเอาเสียงเบิ่งสาธุเด้อ ถ้าเลขออกศูนย์หายดีให้ผู้ขาได้มีแนวได้มีของได้ ว่าสั่นปูว่าเสียงเบิ่งบัดนี้ได้อีดีพี่น้องได้เมียน้อย นะครับแม่ว่าปู เอาพี่น้องปูได้เมียน้อยผู้หนึ่งบัดนี้เลยเข้าไปบอกกันอยู่ในบ้านในห้อง นะครับบอกกันในห้องสั่นปูบอกนี่ความฝันได้พี่น้อง บ่แม่นความจริงได้นี่คือความฝันนะครับความฝันเอาความฝันมาเว้าสู่พี่น้องฟังบัดนี้เป็นตัวเลขตีเป็นตัวเลขออกมานั่นปูมันตีเป็นเก้าห้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อนะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังดีๆแล้วก็ฟังหลายๆรอบแล้วเราจะได้เข้าใจเพราะปูเว้าเสียงคอยผมก็แปลถึกแน่บ่ถึกแน่นะครับจับใจความปูได้แน่บ่ได้แน่แปลให้พี่น้องได้ฟังนำกันนะครับ
ถืออยู่ตัวแปร ตัวแปรถือ
ถึก อ๋อลูกลูกแปลถึกอยู่เป็นบ่ครับพี่น้องปูว่าแปลถึกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับถึกแล้วล่ะพี่น้องงวดนี้พี่น้องเก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้าเด้อพี่น้องเด้อเลขปู่สวนฝันแม่นนะครับงวดนี้ตีแห้งตีปังตีแตกบ่แตกสามตัวพี่น้องติดตามเบิ่งน้ำกันพี่น้องมันผ่านมาสองงวดนะครับผ่านงวดผ่านมาสองงวดนะครับงวดที่สามอาจจะแตกสามตัวก็ได้เด้อปูเนาะ บ่แน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับงวดที่สามอาจแตกสามตัวก็ได้ พี่น้องพิจารณาเบิ่งให้ดีนะครับพี่น้องมักก็ค่อยจัดพี่น้องขัดก็ค่อยผ่านนะครับช่องทางเป็นเพียงแนวทางนะครับความฝันปูก็เป็นเพียงแนวทางให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เพียงเท่านั้น นะครับพี่น้องบัดนี้ผมเขียนตัวใหญ่ให้พี่น้องได้เบิ่งกันในสมุดนะครับความฝันปูพี่น้องก็ได้ยินแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี นะครับอยู่ทางกรุงเทพหลายๆเด้อนะครับเพิ่นอยู่บ้านไผ่เมืองพลนะครับเพิ่นติดตามฮานอยอยู่ในช่องยูอ่าอยู่ในช่องอ่าหน้าเฟซของทวีคนเดิมอ่าหน้าเฟซของตัวไอเจจุไทยนะครับเนาะเพิ่นได้เบอร์โทรผมเพิ่นโทรมาเพิ่นโอนเงินมาให้นะครับสำหรับอ่า เอฟ ซี อ่าเย่ อ่า เย่กุหลาบแดงพี่น้องนะครับเย่กุหลาบแดงเด้อเพิ่นโอนมาให้ สองร้อยบาทพี่น้องนะครับโอนมาให้ค่าหมูกน้ำมันผมมือเศร้านี่นะครับให้อาจารย์อ่าเสถียรร้อยหนึ่งให้ผมร้อยหนึ่งนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับสำหรับเลขห้าน้อยนะครับเพิ่นติดตามอยู่ทางช่องทวีอ่าตัวไอเทียจุไทยเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ผมก็เอาเงินที่เพิ่นโอนมาให้นะครับมาให้ปู่สวนฝันแม่นนะครับเนาะเอามาให้ปู่สวนฝันแม่นพอได้ซื้อขนมขนมซื้อยากินพี่น้องนะครับขอบคุณขอบคุณสำหรับเยกุหลาบแดงหลายๆเด้อนะครับที่ได้ อ่าส่งเงินมาให้คันหมุกน้ำมันนะครับขอบพระคุณหลายๆที่ท่านมีน้ำใจกับทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมโดยดีมาตลอดเอาไปในพี่น้องไปเบิ่งเลขตัวใหญ่ของปู่สวนฝันแม่นบางคนก็สิตาบ่ดีบางคนก็หูบ่ดีพี่น้องเว้าไปก็บ่ได้ยินเบิ่งตัวเลขนำกันบัดพี่น้อง เอาพี่น้องนะครับงวดประจำวันที่สอง พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้องเด้อปู่สวนฝันแม่นพี่น้องนะครับมาคำคำเมิดเมิดพี่น้องเนาะปู่สวนฝันแล้วก็เลยมาลงคลิปให้ปู่นะครับพอดีอ่า แวะมาหาทางเสถียรนำพี่น้องเนาะปู่ให้ที่เก้าห้าศูนย์เด้อพี่น้องนะครับปู่ฝันแล้วได้เก้าห้าศูนย์อ่า ตัดเลนก็คือเก้าศูนย์เก้าห้ากับห้าศูนย์เน้นที่ห้าศูนย์เด้อพี่น้องเน้นที่ห้าศูนย์ห้าศูนย์พี่น้องนะครับซื้อรางซื้อบนไว้สำหรับเลขปู่สวนฝันแม่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับปู่กับฝันเป็นเพียงแนวทางผมผมก็เป็นสะพานบุญเป็นสื่อกลางให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เพียงเท่านั้นพี่น้องเนาะบ่รับรู้ว่าเลขออกตัวใดปู่สวนฝันแม่นก็บ่รับรู้ว่าเลขออกตัวใดพี่น้องเนาะเบิ่งแล้วมักแล้วก็พิจารณาเบิ่งให้ดีพี่น้องเงินทองมันหายากพี่น้องเนาะถ้ามาก็ค่อยไปจัดซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับถ้าบ่มักก็เลี่ยนผ่านเบิ่งเป็นความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พอพี่น้องนะครับช่องทางทุกช่องทางเป็นเพียงแนวทางทุกคลิปเป็นเพียงแนวทางให้กับพี่น้องเพียงเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อเสนอให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดเด้อพี่น้องนะครับสำหรับเลขของปู่สวนงวดประจำวันที่ สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกปู่สวนฝันแม่นให้ที่เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าศูนย์พี่น้องนะครับเก้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเก้า เก้าห้าแล้วก็ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าพี่น้องเน้นตรงที่ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าได้พี่น้องวงกลมตรงที่ห้าศูนย์เด้อนะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองเงินทองไหลมาเทมาก็จังสายน้ำบ่ขาดสายเด้อนะครับเนาะ ขอให้เฮงปังๆงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนี้สำหรับเลขปู่สวนฝันแม่นเด้อพี่น้องนะครับถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันอยู่ในบ้านปู่สวนค่ำๆพี่น้องนะครับบรรยากาศฝนกระตกลิ้นไปป้อยอย่างน้อยพี่น้องเนาะสำหรับมือนี้นะครับมาติดตามอยู่ที่ทางที่ทางสารคามพี่น้องนะครับเนาะ เดินทางมาแต่เมื่อเช้าแล้วพี่น้อง นะครับสำหรับเลขปู่สวนฝันแม่นเด้อพี่น้องนะครับเอาพี่น้องเบิ่งแล้วมักแล้วชมแล้วก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำแน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากพี่ฝากน้องไว้สู่สุขโคตไว้สู่ไว้นำสู่สู่ทุกคนพี่น้องนะครับซอยให้กำลังแรงใจทั้งช่อง YouTube ทวีคนเดิมน้อยๆช่องนี้ได้อพี่น้องเด้อเพราะให้ได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันสำหรับคลิปนี้ผมทวีคนเดิมขอจบคลิปของปู่สวนฝันแม่นไว้เพียงแค่นี้ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับ